ถ้าคุณต้องนั่งเครื่องบินกับศพเป็นเวลา สี่ ชั่วโมง จะต้องรู้สึกยังไงเนี่ย ชาวออสเตรเลียคู่นี้นะคะกำลังเดินทางจะไปเที่ยวเมืองเวนิสที่อิตาลีนะคะ แล้วระหว่างการเดินทางเนี่ยตอนนั้นผ่านไป สิบ ชั่วโมงแล้ว มีผู้โดยสารท่านหนึ่งเขาล้มลงค่ะ ใกล้ๆที่นั่งของสองท่านนี้นะคะ แล้วเขาก็จากไปเลยค่ะ ทีนี้สายการบินก็จะต้องหาที่จะวางศพใช่ไหมคะ มิสเตอร์ริงผู้โดยสารผู้ชายนะคะ ก็บอกว่าจริงๆ เขาพยายามจะพาไปนั่งตรง business class แล้วแต่ว่าผู้หญิงที่เสียชีวิตเนี่ยเขาค่อนข้างตัวใหญ่ก็เลยพาไปไม่ได้ ทีนี้แอร์ก็ถามว่าคุณคะคุณช่วยขยับนิดนึงได้ไหมคะ เขาก็ขยับให้แต่ไม่ได้คิดว่าจะเอาศพมาวางข้างๆ ปรากฏว่าก็เอาศพมาวางไว้ข้างๆ แล้วต้องนั่งอยู่กับศพอีก สี่ ชั่วโมงบนเครื่องอะค่ะ บี บี ซี News นะคะพาดหัวข่าวว่า couples trauma after body placed next to them on flight นะคะ trauma คือเรื่องที่มันกระทบกระเทือนทางจิตใจแบบรุนแรงอะค่ะ ของคู่รักคู่นี้นะคะ หลังจากที่ body ตรงบริบทนี้จะไม่ได้แปลว่าร่างกายเฉยๆนะคะ จะแปลว่าศพนะคะ placed next to them ก็คือถูกวางไว้ next to คือข้างๆเลยนะคะ on flight ในเที่ยวบินนั้น แล้วคิดดู สี่ ชั่วโมงนะคะ คือเขาบินจะไปเที่ยวเมืองในฝัน จะไปเที่ยวแบบมีความสุขกลายเป็นว่ามันเหมือนฝันร้ายของเขาอะเพราะว่านึกภาพดูว่าหลังจาก สี่ ชั่วโมงผ่านไป เขายังคงต้องนั่งอยู่กับศพตรงนั้น ในขณะที่ทีมแพทย์เนี่ยมา แล้วก็นำออกไปอะค่ะ มิสเตอร์ริงนะคะ ผู้โดยสารก็ได้เล่าให้ Channel ไนน์ฟังว่า Staff had responded in no time เจ้าหน้าที่เนี่ย ตอนนั้นก็คือเร่งรีบมาช่วยอย่างรวดเร็วเลยนะคะ When the woman collapsed นะตอนที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาล้มลง but that unfortunately ก็แปลว่าโชคไม่ดีนะคะ ที่ไม่สามารถจะช่วยชีวิตไว้ได้ The lady couldn't be saved, which was pretty heartbreaking to watch นะคะคำว่า heartbreaking ก็คือแบบมันน่าเศร้ามากเลย มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดหัวใจมากเลยที่ต้องเห็นอะไรแบบนี้ He said the cabin crew had tried to move her body towards business class นะคะเขาก็เล่าต่อว่า cabin crew คือลูกเรือนะคะ ก็ได้พยายาม move คือย้ายร่างของเธอเนี่ยไปที่ business class, but she was quite a large lady นะคะก็เล่าต่อว่าแต่ว่าหญิงสาวคนนั้นที่เสียชีวิตนะคะ เขาก็เป็นผู้หญิงที่ตัวใหญ่นะคะคำว่า large ตัวใหญ่ and they couldn't get her through the aisle นะคะก็พวกเขาลูกเรือเนี่ยก็ไม่สามารถจะพาเธอผ่านทางเดินไปได้ ปรากฏว่า cabin crew เนี่ยมาเห็นว่ามีที่นั่งว่างอยู่ข้าง มิสเตอร์ริงนะคะ Mister Ring said the crew had seen seats seat ตรงนี้แปลว่าที่นั่งนะคะ were available ก็คือว่างอยู่ข้างๆเขาเลย They said พวกเขาก็เลยบอกว่า Can you move over, please? คุณช่วยขยับหน่อยได้ไหม And I just said yes, no problem. เขาก็เลยตอนนั้นก็เลยตอบไปว่าโอ้ได้ได้ครับไม่มีปัญหา แต่ไม่ได้คิดไงว่าจะเอาร่างนั้นมาวางข้างๆ Then they placed the lady in the chair I was in. แล้วพวกเขาก็ place ตรงนี้จะไม่ได้เป็นสถานที่นะคะ มันเป็นกริยาแปลว่าวาง ก็เอาร่างของผู้หญิงคนนั้นมาวางในเก้าอี้ที่ที่นั่งอยู่ในแถวเดียวกันน่ะ เขาก็ช็อกไปเลยไง หลังจากนั้น สี่ ชั่วโมงที่ต้องนั่งอยู่ข้างๆศพนะคะ He said passenger were asked to stay put. เขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่กับที่นะ ที่ทำให้เขามี trauma หรือบาดแผลทางจิตใจที่มันกระทบกระเทือนใจก็คือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย pull blankets off the woman มันจะมีผ้าห่มปิดไว้ใช่ไหมคะ blanket แปลผ้าห่มอ่ะก็คือคลุมตัวเธอไว้ ที่เจ้าหน้าที่อ่ะพอมารับศพเนี่ยก็คือเปิดผ้าห่มออกค่ะ แล้วเขาเห็นหน้าผู้เสียชีวิตตรงนั้นน่ะมันมันคือมันช็อกมากสำหรับเขา ผู้โดยสารสองท่านนี้นะคะเขาเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดนะคะว่าเออมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้มีใครรู้ว่าจะเกิดขึ้น เขาเข้าใจค่ะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าทำไมมันไม่มีใครแบบเป็นห่วงความรู้สึกของพวกเขาบ้าง หรือควรจะต้องมาดูแลเขาหลังจากที่เกิดเหตุไหม We should be contacted to make sure เราเนี่ยควรจะได้รับการติดต่อนะว่าเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง Do you need some support? พวกคุณอยากจะได้การสนับสนุนอะไรบ้างไหม Do you need some counseling? คุณอยากจะแบบไปปรึกษาจิตแพทย์อะไรไหม คือเหมือนกับสายการบินอย่างน้อยก็น่าจะมาดูแลเขาตรงนี้ เพราะว่าวางเขาไว้กับศพอะทางสายการบินเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้โดยสารที่ pass away ตรงนี้แปลว่าเสียชีวิตค่ะ We apologize for any inconvenience or distress บอกว่าเราขอโทษสำหรับความไม่สะดวกนะคะคำว่า inconvenience เป็นเงี้ยเป็นไม่สะดวก or distress distress คือความกลัดกลุ้มความเครียดค่ะ ที่เกิดขึ้นบนเครื่อง แล้วก็กำลังทำตามนโยบายแล้วก็กระบวนการของสายการบินอยู่นะ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องถูกนั่งอยู่ข้างศพเนี่ยเขาอยาก
คู่รักทั้งสองคน
ได้เขาก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีการดูแล duty of care สำหรับผู้โดยสารที่จะต้องเผชิญสถานการณ์นี้ด้วยว่าอาจจะต้องได้รับคำปรึกษาไหมหรือว่ามีการสอบถามพวกเขาว่ารู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้าง ต้อง support พวกเขาตรงส่วนนี้บ้าง มันเป็นเรื่องยากมากเลยนะคะ เพราะว่าต้องนั่งข้างศพอยู่สี่ชั่วโมง อันนี้เป็นคู่ที่นั่งใกล้ๆเลยด้วยนะคะ แล้วก็ต้องเห็นหน้าด้วยตอนที่เขาเปิดผ้าห่มออกมา คือแบบเออเป็นเราเราก็คงช็อกเหมือนกันน่ะ ทุกคนคิดว่าไงบ้างคะ ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเอง ที่ต้องไปนั่งข้างๆอย่างเงี้ย ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับผู้เสียชีวิตและครอบครัวด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวที่น่าตกใจมากเลยว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ ถ้าสนใจภาษาอังกฤษหรือว่าชอบข่าวต่างๆนะคะ สามารถกดติดตามคุณหนุนไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาข่าวอื่นที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คุณหนุนเองจ้า